พ่อแม่ไม่อยากอยู่กับหนู พ่อแม่ไม่รักหนู
อืมเขารักหนูอยู่ลูก แต่เขาแค่เลิกเหล้าไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคไหม
เขาไม่ฟังน้องใจ
เขาไม่ฟังน้องตา ก็เขาไม่อยากเลิกอะลูก เข้าใจไหมลูก
ไม่เขา ไม่ฟังน้องใจทำไมพ่อแม่ถึงไม่ฟังเด็ก
ค่ะ
ทำไมเด็กถึงกินเหล้าไม่ได้
เพราะเด็กอะกระเพาะ ตับยังไม่แข็งแรงพอ เลยกินไม่ได้ถ้ากินก็กระเพาะตับรั่วเลย
ไม่แบบ
โอ้ไม่ต้องร้องไม่ลงน้องลูก
ไม่ทำไมต้องกินเลย
อันนี้ต้องถามพ่อแบงค์นะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน